ขอโทษด้วย มีบางอย่างผิดพลาด โปรดลองอีกครั้งในอีกสักครู่
สิริเอ้ยพอละมั้งเนี่ยสิริ
ทำอยู่
สิริทำไมไม่พูดคำอื่นล่ะ
ยังทำงานอยู่ ขอโทษด้วยมีบางอย่างผิดพลาด
สิริ
โปรดลองอีกครั้งในอีกสักครู่
สิริ สิริ
สักครู่
ให้ถามใหม่เปล่า ถามใหม่
ยังทำงานอยู่
ถามใหม่เลย
ขอโทษด้วย มีบางอย่างผิดพลาด โปรดลองอีกครั้งในอีกสักครู่
แม่กินน้ำมาเอาเยอะนะ แม่
ถามใหม่
สิริทำไมดูการ์ตูนไม่ได้ นี่โมโหแม่ แม่อยู่น้ำดู น้ำดูไม่เอา โมโหสิริ
<laughs> พี่มันไม่เป็นไร